โหยเอาแต่ติดอินเทอร์เน็ตทั้งวันเลยนะ มีสักครั้งไหมที่พี่เห็นเราอยู่ห่างหน้าคอมเนี่ย แล้วนี่เล่นอะไรเยอะแยะเนี่ย เราไม่รู้จักว่าเว็บนี้คืออะไร เป็นมายังไง ก็อย่าโพสต์มั่วสิ
โอ้อย่าเพิ่งยุ่งสิ คนกำลังเล่นสนุกสนุกอยู่เลย
โธ่ดูสิ เครื่องดับไปแล้ว
เห็นไหมเพราะพี่มาแย่งผมอย่างเงี้ย เครื่องก็เลยดับเลย
<coughs> ผมคือสายตรวจอินเทอร์เน็ตครับ มีหน้าที่สอดส่องดูแลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เด็กๆเนี่ยชอบเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะระมัดระวังตัวเลยนะครับ เมื่อกี้น้องหนูแย่งกันไปกันมา จนเผลอคลิกเล่นกับพี่เองยังไม่รู้ตัวเลยแหละครับผม แต่ที่พวกเธอเล่นกันน่ะ ต้องหมั่นระวังภัยจากอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ
แล้วภัยจากอินเทอร์เน็ตมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
สื่ออินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมาก โดยเฉพาะเด็กและวัยรุ่นที่ชื่นชอบกับการใช้สื่อเครือข่ายทางสังคม แต่จะเป็นดาบสองคมนะครับ หากไม่รู้จักใช้อย่างระมัดระวัง ซึ่งมันมีภัยในหลากหลายรูปแบบมาก อย่างเช่น ภัยจากการแชท การพูดคุยทางอินเทอร์เน็ต เป็นภัยที่พบง่ายบ่อยที่สุด บนอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างที่คุณเห็นอาจไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป บางครั้งเราอาจกำลังสนทนาอยู่กับคนที่ต้องการผลประโยชน์จากเราอยู่ก็ได้นะครับ ภัยจากการเล่นเกมออนไลน์ เปรียบเสมือนยาเสพติดดีๆ นี่เอง หากเล่นแล้วไม่แบ่งเวลาให้ดีๆ ก็ทำให้เอาแต่หมกมุ่นนะครับ ไม่อยากหยุดเล่น ต้องรู้จักข่มใจตัวเอง กำหนดเวลาเล่นให้เป็น ไม่ใช่เล่นเอาเป็นเอาตายนะครับ ภัยจากการท่องเว็บ เช่น โฆษณา หลอกลวง ขายของ เว็บดาวน์โหลดต่างๆ ถ้าดาวน์โหลดสุ่มสี่สุ่มห้า หากไม่ดูให้ดีๆ อาจมีไวรัสแถมลงมากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม
สำหรับน้องๆหนูๆมีข้อควรระวังว่า 1. ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อโรงเรียน ให้แก่บุคคลอื่นที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต 2. แจ้งให้ผู้ปกครองทราบโดยทันทีที่พบข้อมูล หรือรูปภาพใด ๆ บนอินเทอร์เน็ตที่หยาบคาย ไม่เหมาะสม 3. ไม่พบบุคคลใดก็ตามที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต โดยไม่ขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อน 4. ไม่ส่งรูปหรือสิ่งของใด ๆ ให้แก่ผู้อื่นที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต โดยไม่ได้ขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อน